โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนคนดูเล่นลูกซองควงยังไงให้ช่ำและยังไงให้ตึงนะครับคนดู วิธีการเล่นของพี่นะครับ ก็คือเราก็ยิงแล้วก็ลากนะครับ เวลายิงหัวนะ ยิงให้โดนตัวศัตรูแล้วค่อยลากไปนะครับ ตามศัตรูวิ่งเลยนะครับ ค่อยๆฝึกไปนะครับ อย่างนี้เลยนะ การวางเป้านะครับ เราไม่จำเป็นต้องวางเป้าตรงที่เราถนัดเราต้องยิงให้ได้ทุกลูกแบบนะครับคนดู ก็คือข้างซ้ายก็ต้องยิงให้เป็น ข้างขวาก็ต้องยิงให้เป็นนะครับ บางสถานการณ์เราต้องเล่นให้ได้นะครับ ก็คือพยายามยิงตอดเลือดศัตรูแล้วค่อยปิดสองเม็ดนะครับ ไม่จำเป็นต้องเม็ดแช่ก็ได้นะครับคนดู ก็คือเนี่ยหัดยิงหัวก็ยิงให้โดนตัวแล้วก็ลากนะครับ ส่วนตรงนี้พี่บางทีก็กระโดดยิงนะครับคนดู เราก็ฝึกฝึกไปนะครับ แบบนี้เลยนะ ก็คือจะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปอยู่ในเกมนะครับคนดู
ได้ปืนแล้ว
มาครับ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่ต่ำกว่าตี้สองตี้ได้นะ ดาวไปหนึ่งครับ ไม่แดงเลย ไม่เข้าหัวเลย ตรงนี้คนอย่างเยอะเลย ก็คือพยายามเล่นนะครับ ก็จะสอน ก็คือเราคนเยอะอย่างนี้อย่าวิ่งเข้าไปมั่ว อย่าไปเปิดมั่วนะบางทีนะ ก็คือโดนหลอยได้ เดี๋ยวมีตัว เจ็บ ไม่ดาว โอเคหมด สวย หาซองควงก่อน อุ้ยเจอแล้ว มา มานะครับ พี่จะเล่นให้ดูก่อนนะครับ แล้วค่อยจะบอกนะว่าพี่เล่นยังไงนะครับ แล้วก็ค่อยๆฝึกไปนะ ใครที่อยากเล่นซองควงได้นะครับ เดี๋ยวบ้านเหลืองมีตัว มุมมันบั๊กนะ คนดูตรงนั้นนะ เล่นบั๊กยิงเป้าไม่ล็อกนะสโคปไป เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เพื่อนโดน เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน กดตายเลยได้นะเพื่อน อ้าวเท้าขึ้น เดี๋ยว ลืมชูเพื่อนนะ ลืมชูเพื่อน มีอะไรแรกโอ้ยตู้ ตู้ฟ้าด้วย มาฟาร์มัสละกัน โอ้กระสุนน้อยนิด อ้าว แล้วเพื่อนเราล่วง แล้วคือประเด็นแรกของหมดแล้วนะ โอ้ยอย่างเยอะเลยข้างล่าง โอ้ย โอ้เสียดายอ่ะ กระสุนระเบิดหมด ดาว โอ้วางใกล้จัดเลย ดาว สวย หมดตี้ วิระเบิดใครเอ่ย ก็คือแบบยิงง่ายๆนะ กระโดดพี่อ่ะจะยิงก็คือพี่วางเป้าบางทีก็ต่ำนะครับ พี่เลยช่วยตัวเองนะ ก็คือแบบ แล้วก็กระโดดขึ้นนะครับ แล้วก็ลากขึ้นนะ เป้าก็จะขยับขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ มันก็จะโดนหัวพอดีนะ ก็คือถ้าสังเกตว่าถ้าเราแบบวางเป้าไม่ทันนะ แล้วก็กระโดดช่วยนะครับ มันก็จะขยับให้เป้าเราขึ้น แล้วก็ยิงนะ มันก็จะติดหัวให้นะครับ ก็คือการเล่นซองของพี่คุณดูรูเลยนะ บางทีพี่ก็ยิงเม็ดเดียวนะครับ ยิงเม็ดเดียวตั้งไอ้วอล แล้วก็ยิงสองเม็ด บางทีก็ต่อศัตรูไปเม็ดนึง แล้วก็มั่นใจว่าจะปิดศัตรูได้ แล้วก็โดดยัดไปสองเม็ดเลยนะครับ ข้างหน้ามีตัว เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับ ได้โอกาสนะ รอดูได้เลย จะจับสองควงเลย เฮ้ย เพื่อนโดน โอเค ดูนะ เจ็บอย่างนี้ ยัดไปเลยครับสองเม็ด ถ้าแบบศัตรูเจ็บแล้วก็ยัดไปเลยนะสองเม็ด ดาวไม่ดาวก็ตั้งไอ้วอลไปก่อนนะครับ เอาอย่างนี้ ดาวหนึ่ง เฮ้ย ไม่แตกเลยตัวนี้ โอ้ย ชักแม็ก เสียดายอ่ะ โอ้ไปแล้วไปนู่นแล้ว ดาวสวย เฮ้ย โอ้แล้วตีเป็นด้วย อย่าชุบกันได้นะ ขอร้อง เจ็บมากแล้ว ยัดสองเม็ดเลยนะ ถ้าเจ็บอย่างเงี้ยนะ เรียบร้อยครับ เนี่ยวิธีการเล่นก็กระโดดกระโดด กระโดดแล้วก็ยิงนะครับเป้าเราจะขยับขึ้นอีกนะเหมือนที่พี่เล่นแบบเมื่อกี้นี่เลยนะครับ ใครที่แบบยังฝึกไม่ได้ก็ ไปฝึกในโซนฟรีสไตล์ก่อนนะครับคนดูไม่ต้องรีบนะครับของพวกนี้นะ ทุกคนเก่งกันหมดนะครับ มาเล่น เอ็ม โฟร์ มากนะ เอ็ม โฟร์ พี่ก็สุ่มได้นะครับคนดูไม่ได้อัดคลิปด้วยนะก็คือแบบว่าจะมารีวิวแบบปืนอย่างเงี้ยโอเค ก็ เอาถือรีวิวปืนไปด้วยแล้วกันนะ ก็คือไม่ได้อัดว่าที่แรกว่าจะเอ้ยอัดคลิปลืมละอัดนะ ก็คือสุ่มไปแล้วก็ลืมอัดเออก็เลยแบบไม่อัดเลยแล้วกัน ก็คืออัพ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 ไปเลยนะครับคุณดู เอ็ม โฟร์ พี่ก็เวลห้าเองป่ะหรือว่าเวลหกจะขึ้นเวลหกเลยนะน่าจะเอาขึ้นเวลหกก็พอนะครับจะไม่ขึ้นแบบเอาท่านะ ไม่รู้จะไปทำอะไรนะท่ามัน เก้าคิวแล้วนะ เกมนี้ขอสักสิบคิวขึ้นนะ สิบขึ้นอ่ะสิบห้าคิวขึ้นแล้วกันจะได้ป่ะดู skill พี่ก็มีทัศยะนะแคโรลีนแคลรี่นะครับแล้วก็ไนลี่นะครับตัววิ่งไวตัวที่พี่ชอบนะคุณดูใครที่แบบชอบเล่นไวๆเร็วๆหน่อยนะหืมบอกเลยว่าชอบเลยอย่างเงี้ย มาดูกันให้ เอ็ม โฟร์ อัพ ห้า พี่จะแรงแค่ไหนนะ อุ้ยเบา เบาจัดเลย มีที่สิบห้าเองสิบแปดก็ให้มีให้เห็นนะ เมแต่เม็ดแรกก็แรงนะครับ เม็ดแรกสี่สิบสอง ชาร์จเลย เท้า ดาว สวยเพื่อน สวยดาวอีกหนึ่งอุ้ย หัวแตก โคตรเวอร์เลยคุณดู เวอร์สุดๆ สิบสองคิวแล้ว สิบสองคิว damage สามพัน อย่างแปลกเลยนะ ถ้าพี่เอาไคลอสมาน่าจะแรงนะครับ กับแบบ ลูน่านะ ใส่ เอ็ม โฟร์ ให้มันลั่นขึ้นแล้วก็มัน เดี๋ยวนะคนดู skin นี้มันอัตราการยิงในการยิงหนึ่งนะครับ damage สองนะ ใครที่ว่าแบบปืนนี่แรงก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้พี่รีวิวปืนอะไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ อันนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่พี่ไม่ลงคลิปแบบตามวันที่พี่กำหนดนะไม่ไหวนะ แล้วข้างล่างอย่างนี้ มีตีบวกกันใหม่ๆอย่างนี้ พี่ต้องแจมด้วยแล้วนะคนดู อ้าวยิงใหม่ๆอย่างนี้ สวยเลยดิ อยู่ไหนเอ่ย ฮึบ เข้าข้างในนะ ห้ามวิ่งข้างนอกเด็ดขาดเลย อยู่ไหนอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ก้อนหินแน่เลยเนี่ย เพื่อนโดนแล้ว สวยครับ หมดตี้ วิ โดน โดนที่ไหนเนี่ย ดาว ชุบตัวเองเหรอ
ไปที่คลังแสง
แล้วก็ปาดไปนะครับ แล้วจังหวะแล้วก็ปาดไปเลยสองเม็ดก็ได้เม็ดเดียวได้ แต่ถ้าอยู่กับเพื่อนอย่างนี้นะ เรายัดไปเลยสองเม็ดนะครับ ยังไงก็ดาวนะ เอาเจ็บ เราไม่ยิงดาวแต่เพื่อนก็ยิงดาวนะครับ ก็คืออยู่กับเพื่อนเราก็ยัดไปสองเม็ดเลย ถ้าช็อตไหนจังหวะไหนเรามั่นใจเรายัดสองเม็ดนะ บางทีเราก็ยัดเม็ดหนึ่งนะครับ แต่พี่ส่วนมากจะยัดสองเม็ด บางทีก็เน็ตเม็ดหนึ่งนะ จะเห็นน้อยมากเม็ดหนึ่ง ดาวครับ เฮ้ย มันขึ้นไงเนี่ย มันต้องอยู่กับแรงเรากระชากปืนนะครับ มันดูน้ำหนักปืน น้ำหนักมือแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยิงมาสิบห้า อีลิมแล้วนะ ก็คือตามเป้าหมายนะครับ มาดู เหลืออีกสองคนนึงนะ ก็จะได้ที่หนึ่ง แล้ว วงเท่านี้ไปอยู่ไหนเอ่ยสองคน เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะกำลังบวกกันเลย เดี๋ยว
วางประตูวาร์ปแล้ว
เฮ้ย หมดตีครับ เฮ้ย เรียบร้อย ที่หนึ่งครับคนดูใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับ อี พี หน้านะครับคนดูก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับคนดู บวกมาเท่าไหร่เอ่ย หกสิบสองนะ